สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชม ถั่วฝักยาวรุ่นใหม่ค่ะ แล้วก็เลย พาชม ดวงอาทิตย์ ยาม สายๆนะคะ เอ่อ หกโมงกว่าๆนี่ เดี๋ยวนี้ก็จะบอกว่ายามเช้าไม่ได้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเป็นยามสายแล้วค่ะ ดวงอาทิตย์เริ่ม แสบตาแล้วค่ะ อันนี้อยู่ที่ในเงาไม้นะคะ ก็เลยยังพอมองได้ ถ้าเกิดอยู่ที่โล่งนี่คงจะมองไม่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะมาชมถั่วรุ่นใหม่ของเราแล้วก็ เราก็เตรียมที่จะทำค้างแล้วค่ะ จะปักค้างแล้ว ตั้งเสาตรงกลางแล้วเดี๋ยวเอาไม้มา ทำค้างให้เขาอีกค่ะ ก็เริ่มโตแล้วนะคะ ถั่วเรา ก็ ดูจากลักษณะแล้วก็น่าจะ พอ เจริญเติบโตดีอยู่นะคะ ก็ ชุดนี้เราก็ใช้ขี้วัว ใส่นะคะ เราจะเอาขี้วัวมาหมักมาคลุกกับดิน เอาไว้ก่อนก่อนที่เราจะลงมือปลูกนะคะ พอเขาขึ้นมาแล้วเขาก็เลยจะได้ สารอาหาร จาก ปุ๋ยคอกอะนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าจะโตไวดีอยู่ค่ะ ต้นก็งามพอสมควร แล้วก็ใช้ อาหารเสริมของพืช ที่ว่าเป็น วัคซีนอะไรที่เราซื้อมาใช้เมื่อรอบที่แล้วกับถั่วชุดแรกชุดนั้นน่ะนะคะ เราก็เอามาฉีดพ่นเขาไปแล้วหนึ่งครั้ง เนื่องจากว่าเราเห็นว่า ใบของเขารู้สึกว่า จะเริ่มมีอาการ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอย่างใบใบเนี้ยเนี่ยค่ะ เขาเขาเริ่มมีอาการที่จะแบบเหมือนจะออกจะหงิกหงิกแล้วนะคะ เหมือนเขาจะเป็นโรคเนี่ย เราก็เลยเอา อาหารเสริมที่ว่าเนี่ยมาฉีดพ่นให้เขาไปหนึ่งครั้ง ก็รู้สึกว่าเขาจะดีขึ้น ก็คงจะทันต่อเหตุการณ์ น่าเขาน่าจะปรับสภาพกลับขึ้นมาได้โอเคอยู่ แล้วก็ มี ใบเขาเริ่มเป็นจุดนะคะ กล้องจะเห็นไหมเนาะ อ่า นี่ค่ะเนี่ย ใบเขาเริ่มเป็นจุดๆเงี้ย เราก็ ไม่รู้เป็นโรคอะไรอีก ก็คงจะใช้วิธีเดิมนะคะ เด็ดใบทิ้ง เพราะเราก็ ยังหาสาเหตุไม่ได้ ปลูกมาหลายรอบแล้วก็จริงอะนะคะ แต่ก็ยังศึกษาไม่ได้สักที ไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคอะไรที่เกิดอาการแบบนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ไปศึกษากับทางเกษตรหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ได้แต่ดูเอาเอง แล้วก็ พยายามหาทางแก้ไข เอาเอง <laughs> มันก็เลยยังไม่รู้สาเหตุสักที เนี่ยนะคะ หญ้าก็งามค่ะ ดูสินะคะเนี่ย ถั่วงาม หญ้าก็งาม เดี๋ยวก็คงจะได้มา พรวนดิน เพื่อที่จะ ทำให้หญ้าตายนะคะ ฆ่าหญ้าแล้วก็พรวนดินถั่ว ของเราไปด้วยเลยในตัว ก็ หลุมหนึ่งนี่เราก็ใส่ เอาไว้หลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะคะอย่างหลุมนี้เนี่ยสี่ต้นห้าต้นเลยค่ะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะถอนออกหรือเปล่า ถ้าต้นเขาดีหมดก็คงจะไม่ถอนนะคะ ก็จะเอาไว้แบบนี้แหละ หาอาหารเสริมอาหารบำรุงมาให้เขาให้ให้เขาพอกินก็คงจะไม่เป็นไร ถึงจะอยู่กันหลายต้น <laughs> นี่ อ๋อแต่มดมดนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามดนี้จะ ร้ายกาจไหมมีมดเริ่มมา เดินไต่ตามต้นละ เพิ่งจะต้นแค่นี้เองจะไปพาเพี้ยมาแล้วหรือ เมื่อสักครู่นี้ก็ เอายาไปใส่ที่ร่องแตงมาอีกค่ะ มดยังไม่หมด มดไม่หมด เพี้ยก็ยังไม่หมดเช่นกัน ไปเจอมีเพี้ยอีก อยู่ที่ใบของแตงนะคะ ก็เราก็ต้องสังเกตจากมดนะคะ ถ้ามีมดมาเดินมาไต่ก็ไปพลิกดูใต้ใบ เพี้ยก็ยังมีอยู่ค่ะ ถั่วนี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็คงจะต้องได้พลิกดูใต้ใบ ถ้ากอไหนมีมดแบบน่าสงสัย แต่อันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ มีตัวหนึ่ง สองตัวมาเดินเดิน ก็คิดว่าน่าจะยังไม่มาหรอกค่ะเพี้ย ถ้ามีมดมาทำรังเมื่อไหร่ก็น่าเป็นห่วงละค่ะ ไปไหนแล้วล่ะตัวมดเมื่อกี้เห็นเดินอยู่ อ่า นี่ค่ะ เราก็จะลองดูนะคะว่ามีไหมเพี้ย ยังไม่มีนะคะ ตัวเพี้ย <laughs> แสดงว่ามดเข้ามาดูสถานการณ์ไว้ก่อน ว่าจะเอาเพี้ยมาดีไหม ยังไม่มีนะคะ ตัวเพี้ย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้นะคะ ประนอมจะทำคลิปยาวสักนิดนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าเวลาในการรับชมเหลือน้อยค่ะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมให้จบคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพื่อนใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ